สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาที่สวนปอกะฮอมค่ะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะคะ ซึ่งสวนปอกะฮอมนะคะ ก็เป็นสวนที่ทำเกษตรพอเพียงนะคะ ตามรอยพ่อ เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลธี นามสกุลหินเพชรนะคะ เป็นคนทุ่งเสลี่ยมโดยกำเนิดเจ้า กะปัจจุบันอายุ 42 ปีแล้วค่ะ กะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ปิโตรเคมี และวัสดุพอลิเมอร์ค่ะ ก็ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วค่ะ ก็ตัดสินใจย้ายกลับมาอยู่บ้านนะคะ เพื่อจะกลับมาดูแลพ่อกับแม่ค่ะ แล้วก็กลับมาสร้างสวนแห่งนี้ค่ะ เรียกว่าสวนปอกะฮอมนะคะ สวนปอกะฮอมก็เป็นชื่อที่มา มาจากคำว่าปอ มาจากภาษาเหนือค่ะ แปลว่าพอเพียงนะคะ กะฮอมเป็นภาษาส่วยค่ะ แปลว่าใจ ปอกะฮอมก็เลยแปลว่าพอใจค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ที่มาของชื่อสวนปอกะฮอมเนาะ
ค่ะ
ก็เป็น แม่นแล้วค่ะ ปอใจ๋ตี้อยู่ใน
แบบนี้
อยู่แบบนี้ อยู่ในสภาพ เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง วิถีชุมชนเนาะ
แม่นละเจ้าค่ะ
ปราศจากมลพิษ
ใช่ค่ะ
แล้วมาทำสวนปอกะฮอมเนี่ย เริ่มต้นปลูกอะหยัง
ตอนแรกนะคะ ก็ตอนแรกคือจะเป็นที่นาแบบโล่งๆ เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเฮาบ่มีความฮู้เนาะ ก็เลยทำตามแบบเขาก่อน ก็คือปลูกทำนาอย่างกับเขาเนี่ยแหละค่ะ แต่ทำไปทำมาเรามีหัวใจแบบว่าอยากทำเกษตรอินทรีย์อะค่ะ ก็ตอนนั้นก็เลยแบบบ่ได้ใจ๊ยาฆ่าหญ้า บ่ได้ใจ๊อย่างสักอย่าง ไปๆ มาๆ ก็คือบ่ได้ข้าว คนก็กอยก็ปากั๋นไค่หัวอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลย เอ๊ะ เฮาก็เลยไปศึกษาว่ามันจะทำยังไงเนาะ ก็เลยปรับพื้นที่อะค่ะ โดยใช้เกษตรทฤษฎีใหม่อะค่ะ ตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ ก็เขาฮ้องว่าอย่างก็คือแบ่งพื้นที่อะค่ะ ให้ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด พื้นที่น้อยให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดอะค่ะ ก็ทำเป็นที่พักอาศัย มีขุดสระนะคะ แล้วก็มีการเลี้ยงประมงอยู่ตังหลังปู๊น แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นแปลงอ้อยนะคะ ปลูกพืชผักอะค่ะ แล้วก็จากการที่เฮาทำข้าวแล้วเฮาบ่ได้ค่ะ เฮาก็ศึกษาว่าเฮาจะทำจะใดให้มันได้ เฮาก็ไปเฮียนฮู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมัก การทำสารที่มันเป็นจากทางธรรมชาติอะค่ะ กะจนปัจจุบันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนไปเลยค่ะกะจากที่เคยทำนาหวานก็เป็นนาปลาเป้าห้อง เป็นนาหยอดห้องอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็บ่เคยใช้สารเคมีเลยก็ได้เข้ามาแล้วค่ะวันเดียวเนี้ย
แล้วตอนนี้กลายเป็นเหมือน แหล่งเรียนรู้เนาะเป็นสถานที่ที่คือ
ค่ะใช่
ชาวบ้านมาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกข้าวในแปลงเกษตรอินทรีย์
อือฮึ เจ้า
แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ทำในสวนนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวฮื้อพี่เล็กเนาะปาเข้าไปชมในสวนว่าในพื้นที่กี่ไร่ที่นี่
ตอนแรกมีแค่2ไร่เจ้า แล้วก็ตอนนี้คือป้อกะขยายเพิ่มขอแบ่งพื้นที่จากข้างๆค่ะ มาแหมไร่หนึ่งกับตรงนี้ก็ประมาณ3ไร่นะ 3ไร่เจ้า
3 ไร่ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ข้างในกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรากับสองคนเนาะก็มาที่ แปลงนาเนาะอันนี้นี่เป็นข้าว
เจ้า พันธุ์กข43จ้ะเป็นข้าวน้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ เขาเรียกพวกเบาหวานอะไรประมาณนี้ค่ะ คือต้องการลดน้ำตาลเวลากินข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ คือโดยปกติข้าวที่เขาน้ำตาลต่ำๆเนี่ยคือจะค่อนข้างแข็ง แต่กข43เนี่ยค่ะมัน จะพิเศษตรงที่เขาถึงแม้เขาจะอายุสั้น80 95 วันเนี่ยแต่เขาก็ยังนิ่มอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็สามารถกินเป็นข้าวขาวได้
อืม
บางคนเขากินข้าวกล้องไม่ได้ประมาณนี้ค่ะแต่ตัวนี้ก็จะดีสำหรับบางคนที่แบบเฮ้ยอยากกินข้าวขาวนะ
อืม
แต่ฉันอยากลดน้ำหนัก ตอนนี้มันจะมีปริมาณแป้งในนั้นน้อยลงค่ะ
อือฮึ แล้ว นาเนี่ยเราเก็บเกี่ยวเองหรือยังไงคะ
นานี้เราเมื่อก่อนค่ะ เราจะใช้คนในการคล้ายๆวัฒนธรรมลงแขกเกี่ยวข้าวเนาะระดมคนมาเกี่ยวข้าวมามัดมาสีแล้วก็มานี่กันเอง
อ่าฮะ
แต่ระยะหลังๆค่ะ เราใช้นวัตกรรมมาช่วยนั่นก็คือใช้รถเกี่ยว
อืม
แต่ว่าเราจะขอ รถเกี่ยวว่าก่อนที่จะลงแปลงของเราเนี่ยจะล้างเครื่องก่อน
อืม
ล้างเครื่องก็จะล้างเสร็จปุ๊บแล้วพอเกี่ยวเสร็จเราก็จะล้างคืนเขา โดยเฉพาะที่เป็นข้าวสีกลุ่มสีดำเนี่ยจะค่อนข้างยาก เพราะว่า อาจจะเขากลัวกับการปนเปื้อนของคนอื่น เราก็กลัวคนอื่นมาปนเปื้อนเราค่ะแต่ก็ค่อนข้างได้ผล
อ่าฮะใช่
เพราะว่าเราจะรู้จากตัวข้าวที่ได้ก็จะไม่ค่อยมีปนเท่าไหร่
อืม
ตัวสีมันจะดูออกง่ายค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนของแปลงนาเนาะที่ทำปัจจุบันนี้แล้วก็ตรงไหนฮั่นก็จะเป็น
ค่ะ เป็นสระค่ะ
สระ สระนี่เขาเลี้ยงป่า
ค่ะ ก็จะเมื่อก่อนก็จะเลี้ยงเป็นปลาพวกปลาดุกพอเรามาทำอยู่ได้ประมาณระยะหนึ่งเราจะเริ่มศึกษาพื้นที่ละ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มต่ำอะค่ะ แค่ฝนตกแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะ น้ำก็จะท่วม ถึงแม้เราจะเลี้ยงในกระชังอะมันก็จะไม่ค่อยรอด เพราะนั้นเราก็เลยปรับเปลี่ยนจากการเลี้ยงในเลี้ยงจากในสระ
อืม ในกระชัง
เป็นกระชังกระชังก็ยังไม่รอดเราก็เลยเลี้ยงเป็นปลาธรรมชาติแทนเป็นปลาธรรมชาติ
อืม
เช่น พวกปลาตะเพียนปลาอะไรที่เขาไม่ค่อยหนีเวลาตื่นน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ
ปลาช่อนปลา
ค่ะปลาช่อนที่เขาเข้ามาเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าบ้านเราก็มีพวกปลาสปักนี่เนาะ
ใช่ใช่ก็อร่อยนะ
ปลาสร้อยนะ
อร่อยนะนั่นนะ <laughs> เขาจะเลียนแบบคล้ายๆบ้านกงอะค่ะบ้านกงเขาจะเป็นที่ลุ่มคือเขาจะ
ถ้า ถ้า
ขุดสระไว้สำหรับเลี้ยงปลาช่อนเลย
เราลืมให้ทีมงานเตรียมแหมาหว่านแล้วเราจะจีปลากันอ่ะ
<laughs> จีบไป
ลืมไป กลุ่มคนที่รักสุขภาพตอนนี้อยากสนใจในกลุ่มของข้าวกข43อยากรักษาสุขภาพบ้างสามารถสั่งซื้อได้ทางไหนอ่ะ
ค่ะ ค่ะก็ติดต่อมาที่สวนปอกะฮอมชีวิตติดคันนาค่ะเป็นเพจเนาะหรือว่าจะ ID Line ก็ได้ค่ะ lexi_hana นะคะ
ไปกับติดตามที่เพจ สวนปอกะฮอมชีวิตติดคันนาได้นะคะ ชื่นใจชื่นใจมากๆเลยอันนี้ก็เป็นน้ำอ้อยจากผลิตภัณฑ์ อ้อยของสวนปีเล็ก
จ้ะ
เนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดแมสกินน้ำอ้อยก่อนนะคะ สำหรับอ้อยนี้เดี๋ยวให้พี่เล็กอธิบายถึงสวนอ้อยที่มีแรงบันดาลใจที่มาปลูกอ้อยไว้ตรงนี้แล้วก็
ค่ะ
สามารถสร้างรายได้เนี่ย
ก็ที่เลือกอ้อยคั้นน้ำนะคะก็เพราะว่าอ้อยจริงๆแล้วเป็นพืชใช้น้ำน้อยอะค่ะคือในเขตทุ่งเสลี่ยมเนี่ยก็จะมีปัญหาถ้าเกิดว่าปีไหนแล้งก็จะแล้งจัดบ่สามารถที่จะทำนาปังได้เราก็เลยต้องหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งก็คือเราก็เลยมองที่ตัวอ้อยคั้นน้ำนะคะ
อือฮึ
ก็ตัวอ้อยเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะดูแลค่อนข้างง่ายเพราะว่าเขาไม่ต้องใช้น้ำใช้อะไรมากนะคะตัวที่ตรงเนี้ยเรา เมื่อก่อนมันเคยเป็นสระมาก่อนเราขุดดินมาถมจากนั้นเราก็พยายามปรุงดินเพื่อที่จะปลูกตัวนี้ขึ้นมานะคะ
อืม
การดูแลก็ไม่มีอย่างมากเลยค่ะตัวนี้ก็คือแค่ปลูกจากหนึ่งต้นนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ พยายามสางกอมันบ่อยๆเพราะว่ามันจะมีพวก
ใบแห้ง
ใบแห้งตัวหนอนกอเข้ามาถ้าเราสางกอมันบ่อยๆมันก็จะช่วยได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สารเคมีอะค่ะ
หลังจากที่เอาไปคั้นน้ำแล้วเนาะก็มีเครื่องคั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เครื่องคั้นใช่
ขวดนี้ราคา
10 บาท
10 บาท
ค่ะ6 ขวด50
6 ขวด50ถ้าหากว่าใครสนใจ
ใช่
กินน้ำอ้อยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
สั่งได้ที่เพจปอกะฮอมหรือจะมาที่สวนปอกะฮอมก็ได้
ที่สวนก็ได้โทรสั่งก็ได้ค่ะ
โทรสั่งก็ได้เดี๋ยวไปส่ง
ค่ะ ใช่ไปส่งพื้นที่ค่ะเราก็เลยเลือกตัวพืชที่มันดูแลค่อนข้างง่ายเข้ามาเป็นตัวเสริมค่ะติดตามเพจก็แล้วกันนะคะสวนปอกะฮอมชีวิตติดคันนานะคะก็มาคุยมาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะค่ะ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ที่เพจเนาะหรือว่าจะมาหาที่สวนที่นี่ก็ได้
ค่ะ สุที่สวนก็ได้ค่ะ
หรือว่าอยากติดตามมาไม่ถูก ติดต่อที่งานพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลทุ่งเสลี่ยมของเราได้เนาะเพราะว่าเราเป็นเครือข่ายเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
สำหรับวันนี้ ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอชม ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะต้องขอบคุณพี่เล็กด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ